เด็กมีเรื่องอย่างบีเนี่ยมีเรื่องของตัวเองอยู่ในตัวแต่ไม่รู้จะเอาไปบอกใครดีก็เลยอาจจะรวมกลุ่มกันแล้วคุยกันหาทำเรื่องอะไรขึ้นมาสักอย่าง บ้านเรามี
เด็กมีเรื่องเมื่อก่อนเสียงจะมีปัญหาเกี่ยวกับว่าเสียงดังก็คือจะมาตรงแดงมันก็เลยจะมีปัญหาว่ารายการอะเสียงพีค
สามทีมก็ใช้โปรแกรมตัดต่อไม่เหมือนกัน พอเซ็นเซอร์ดูเทปเสร็จเขาจะบอกเออเสียงพีคนะ ถ้าเกิดเขาแก้ให้ได้ อันดับแรกคือเขาจะต้องแจ้งมาทางต้นรายการว่าเออเสียงพีคนะช่วยแก้ให้หน่อยอะไรเงี้ย
ไวรัสติดมาด้วยป่ะ
ส่งงานขอบคุณค่ะ
เหลือแหละ
อ๋อส่งได้เลยเหรอ
อืม
อ้าวส่งได้เลย อ้าวพี่พี เด็กมีเรื่อง
พวกนี้ยังไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก ฟังพี่เขาอธิบายครับ เรื่องระดับเสียงอะไรพวกนี้ครับ ก็คือเมื่อเมื่อก่อนเราไม่รู้ไง พีคทั้งรายการเลย แล้วก็เอามาลดทั้งหมด
พีคก็จะทำให้อย่างเวลาเราดูโทรทัศน์อย่างเงี้ยค่ะเสียงลำโพงเราอ่ะมันจะดังขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะจากที่สมมติว่าเราเราตั้งค่าประมาณสิบสองอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะดังเหมือนว่าเราเปิดตั้งสิบเก้า สิบเจ็ดเราต้องการเราก็ต้องลดวอลลุ่มโทรทัศน์ลง เอสเราก็จะกรอกเข้าไปว่าเด็กมีเรื่องตอนที่หนึ่งแล้วก็เราเลือก
ก็เนี่ยค่ะคุยเรื่องการส่งเทปออกอากาศแล้วก็
เราเลือก เด็กมีเรื่องเข้ามา
ระบบว่าเวลาเอาลงแล้วเราจะเช็คยังไงว่าเทปเราอยู่ในระบบแล้วแล้วก็ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง
เรื่องจะขึ้นแล้ว จองมอนิเตอร์เราจองเหมือนเหมือนเราจองพื้นที่ว่าเราต้องการจอง
พอพี่เขาที่เป็นคนทำงานที่เป็นคนตัดอยู่แล้วเนี่ย มาเห็นเองเขาเข้าใจว่าอ๋อ
จองสิบอัน
ที่เปียพูดถึงมันหมายถึงอะไรที่ไอ้ที่บอกว่าสีเหลืองสีแดงมันคืออะไรเนี่ยมันน่าจะช่วยให้พี่เขาเข้าใจว่าอ๋อที่เปียพูดน่ะคืออะไรแล้วก็
ไอดีมันก็จะ บล็อกไว้ให้ ไอดีนี้ว่างก็ขึ้นคีย์มา ตีศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงยี่สิบ
การ การทำงานน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะช่วยในการเรียนการทำงานได้
มันก็คือป้องกันว่าไอดีรายการ
จ้ะอยู่นั่งดูใหญ่เลย
มันจะไม่ซ้ำเขียวสวิงมาเหลืองก็คือ
เสียงมันจะเป็นอย่างเรื่องมากกว่า
ก็คือใช่ใช่ก็ถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ของสถานีแต่มันคือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ที่เบา
ส่วนมากจะได้ฟังข้อมูลพวกนี้จากเปียมาแล้วบางส่วน แต่ว่าวันนี้ก็คือมาเห็นภาพจริงไง ที่เปียบอกว่าเฮ้ยไอดีมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องไอดีเรื่องจากแดงเป็นขาวแล้วเนี่ยครับแต่ตอนนี้ก็คือรู้แล้วรู้แล้วก็คือตอนนี้ก็คือ
สิ่งที่อยากจะบอกอยากจะ
เออดูคร่าวๆก็เสียงยังอยู่ในเกณฑ์อยู่แต่ก็คือมีมีบางช่วงที่สวิงถอยไปถอยไปแต่ก็คือยังตีกลับมาก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ของสถานี